สำหรับบอร์ด controller ที่ติดไวรัสหรือลงเฟิร์มแวร์จะจาก เอส ดี card ไม่ผ่านนะครับ เราสามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้นะครับ นำ เอส ดี card ที่ลงเฟิร์มแวร์ไว้แล้วนะครับ เสียบลงไปในช่องใส่ เอส ดี ของบอร์ด controller จากนั้นให้เราใช้แหนบนะครับช็อตที่ขาสามบนนะครับ ลงกาว จ่ายไฟเข้าเครื่อง นะครับ จากนั้นรอให้ไฟสีเขียวแดงด้านหน้าบอร์ดติด แล้วเอาแหนบออก ขั้นตอนนี้ต้องรอนะครับ ตรงนี้ผมใช้เฟิร์มแวร์ที่เป็น Discovery ของตัว Antminer นะครับ รอให้โปรแกรมลงเสร็จ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นให้รอจนกว่า ไฟสีเขียวแดงด้านหน้าติดขึ้นมานะครับ จะมีไฟสีเขียวแดงติดค้างขึ้นมาก่อน จากนั้นก็รอให้ไฟกระพริบ พอไฟกระพริบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ ปิด ดึงไฟออกจากตัวบอร์ดได้เลยนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับพอกระพริบแบบนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลงเฟิร์มแวร์เรียบร้อยครับผม